ถ้าถามหาแกงอร่อย นี่ก็อีกเมนูหนึ่ง ที่จะต้องลอง แกงมัสมั่นไก่กินกับหมั่นโถว ไม่เคยมีที่ไหนมาก่อน มีที่นี่ที่เดียว ที่ร้าน สวัสดีซาลาเปา มาดูวิธีทำกันได้เลย ก่อนอื่นคั่วพริกแกงใส่กะทิ เสร็จแล้วนำถั่วลงไปต้ม พร้อมด้วยมันฝรั่ง จากนั้น เติมด้วยหอมใหญ่ ผัดเล็กน้อยให้เข้ากันดี จากนั้นเติมไก่ลงไป ผัดให้เข้าเครื่อง เสร็จแล้วจะเติมน้ำลงไปนิดหน่อย ตอนนี้เราจะเปิดไฟขึ้น เราจะเร่งไฟขึ้นนิดหน่อย เสร็จแล้วหน้าตาจะออกมาแบบนี้ หลังจากนั้นเราจะทำการปรุง ด้วยน้ำปลา น้ำตาลปี๊บ น้ำมะขาม
น้ำมะขามป้อม
ได้ คนให้น้ำตาลปี๊บละลาย จากนั้นเติมด้วยมะขามเปียก น้ำมะขาม ปิดฝาไว้ปล่อยให้มันเดือด เคี่ยวให้ได้ที่ หน้าตาจะออกมาน่าทานมาก เนื้อไก่จะนุ่ม หอมด้วยน้ำตาลปี๊บ น้ำมะขาม น้ำปลาที่ใส่ลงไป ตักเสิร์ฟได้เลยครับแบบนี้ รับรองว่าอร่อย เชฟรับประกันครับ อร่อยจริงๆ ขอบคุณมากครับที่ชม